ปารีณาก็น่าจะรอดนะครับบุกรุกป่า มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วดูแล้วหลุดคดีหมดอ่ะไปไม่ถึงศาลอ่ะ ไปถึงศาลเคลียร์ยากครับตกม้าตายก่อนถึงศาลหมด เพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้ไปก็หาเงินเยอะๆเวลามีคดีความก็ใช้เงินวิ่งเต้นล้มคดีกันหมดสบาย เสื่อม เออ นะครับเงินอย่างเดียว เรื่องนายบอสเนี่ย ถ้าถามผมส่วนตัวเนี่ยผมเห็นด้วยกับโซเชียลมันต้องมีเงินมาเกี่ยวข้อง ต้องมีคนจ่ายเงินจ่ายทองแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่ายใครเป็นคนรับเงินแต่ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสื่อม นะครับ มีคนบอกเห็นหน้าคนยิงก็จับไม่ได้ครับในบ่อนพระรามสามก็ไม่เป็นไรก็ประจานกันไปเรื่อยนี่ ประจานทุกวันทุกวันนะลูกชายชูวิทย์บอกว่าใครมีคลิปสี่หมื่นใครมีภาพหนึ่งหมื่นอะไรต่างนะครับเราก็ตั้งรางวัลนะเดี๋ยวคลิปมันก็ออกมาออกมาออกมาเรื่อยๆครับ อืม อาจารย์เลิกเป็นทนายเรามาตั้งศาลเตี้ยกันดีกว่าเออนั่นนี่ก็ความคิดของ เอฟ ซี นะครับเขาพูดนะเยาะเย้ยทุกวันเนี่ย ลูกชายชูวิทย์บอกเอาคลิปมาสี่หมื่นภาพนิ่งหนึ่งหมื่นโอ้บาแล้วครับเดี๋ยวก็มาครับภาพตอนยิงตอนถอดกล้องวงจรปิดมีภาพมีเสียงเต็มไปหมดแล้ว นะครับ ถ้าตำรวจไม่มีพยานหลักฐานก็ไปขอกับประชาชนแล้วกันนะ นะต่อไปก็ตำรวจก็จะหมดสภาพครับไม่สามารถสืบสวนไม่สามารถสอบสวนได้ นะไม่มีปัญญาแล้ว ก็ต้องพึ่งเนี่ยประชาชนไปสืบมาให้ให้เขาประจานทาง เฟซบุ๊ก ทุกวันทุกวันนะ เคยมีคนเสนอให้เงินอาจารย์ให้หยุดไลฟ์แฉไหมครับไม่มีครับไม่ อาจารย์หัวเราะหน่อยครับ <laughs> โอ้หัวเราะตัวเองนะไม่ได้หัวเราะใคร นะตอนนี้กระบวนการยุติธรรมไทยนี่จบเลย นะครับมีเงินมีอำนาจมีอะไรมาเกี่ยวข้องตำรวจก็มาเสียเรื่องบ่อนเนี่ย นะครับแล้วจะโยกจะย้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แล้วคนเหล่านี้ปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้แค่โยกแค่ย้ายหรือไงเรื่องบ่อนความจริงมันต้องให้ออกจากราชการติดคุกติดตารางอะไรไป นะครับแต่คนเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ได้อยู่ได้นะผมไม่เข้าใจนะ เออ ชอบดูรายการอาจารย์มากขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ กินเงินเดือนแต่ไม่ทำงานบางคนบอกอับอัปยศ เป็นยุคที่มีแต่คนชั่ว อืม จบแล้วกระบวนการยุติธรรม อืมนะครับนี่คือปัญหา ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะพี่น้องครับ ผมเนี่ยสามสี่ทุ่มต้องลุกขึ้นมาเนี่ย ความจริงเนี่ยแทนที่ดับได้หลับได้นอนมีเรื่องนี้โอ้โหดูแล้ว แย่เลย หีหิ้วอ่าบางคนบอกหีหิ้วนะ แสดงว่าช่วงนี้ห้ามทำผิดกฎหมายนะครับเพราะจะไม่โดนจับอ๋อควรให้ออกจากราชการตำรวจเหล่านี้ ชอบมากรายการอาจารย์ อืม ต่างชาติเขาดูถูกกฎหมายไทยก็จริงอยู่ ต่างประเทศเขาดูถูกหมดมีเงินซื้อได้ตายหมด คดงคดีกับเป่ากันทิ้ง เมื่อวานนี้กำลังด่าอัยการกันดีเลยนะเรื่องอัยการแถลงแล้วก็อัยการบอกไอ้ไม่มีใครต้องรับผิดเลยตำรวจรับผิดชอบไปคนก็ด่าอัยการไปวันนี้คนด่าตำรวจแล้วเรื่องบ่อนเละนะเสีย นะครับ สองวันที่ผ่านมานี่คนด่าทั้งอัยการด่าตำรวจ นะครับ อืม บ่อนต้องผลักดันให้ถูกกฎหมายไม่รู้จะผลักไปทางไหนนะอืม ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีนี่ประชาชนเขาบอกนะผมไม่ได้บอกนะเขาบอกไร้เกียรติและศักดิ์ศรี ต้องไปซื้อปืนป้องกันตัวเองแล้วครับ อืม อาบน้ำยังครับอาจารย์ <laughs> อาบเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากที่ห่วงใยกันตอนนี้ Facebook ก็ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปด YouTube สี่พันสองร้อย ก็หมื่นกว่าคนครับ หมื่นสอง หมื่นสามครับ เนี่ยตีสักหมื่นสามพันคนตอนนี้ดูสดอยู่นะฮะ อาจารย์อธิบายความหมายของความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ของอัยการนะครับ ความยุติธรรมมันก็หมายถึงว่าคุณธรรมต้องนำกฎหมาย ความซื่อสัตย์ก็คือไม่รับเงินรับทองในการสั่งคดี <coughs> อาจารย์งานบอสจะมีคนเสียหมาไหมครับ ตอนแก่ไหมก็นี่แหละก็น่าเป็นห่วงกับรองอัยการสูงสุดเนี่ยรอดูซิก็ตรวจสอบการใช้ดุลพินิจว่าทุจริตหรือไม่ ประพฤติมิชอบหรือไม่นายเนตรเนี่ยตอนนี้สังคมกำลังดูอยู่ผมเชื่อว่าอัยการทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจแล้วครับกรณีการสั่งคดีของนายเนตร รองโฆษกอัยการเอ่ยอัยการ ปรเมศวร์ก็ไม่กล้าก้าวก่ายดุลพินิจของอัยการด้วยกัน แต่ปรากฏนายเนตรเนี่ย <coughs> รองอัยการสูงสุด กลับ กลับคำสั่งอัยการด้วยกันเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูกันต่อไปว่ามันทำได้หรือ นะครับ บ่อนมีทุกที่ เฮียชูวิทย์ว่าอย่างไร อืม บางคนบอกอัยการสูงสุดควรลาออกตำแหน่งสูงส่งคุณธรรมสลึงเดียว หลับฝันดีนะอาจารย์ <coughs> อยากให้จับพวกจุดๆอ่าอาจารย์ครับชอบมาก ทหารอเมริกาเรื่องโควิดเหรออืมมันมันอันโถมันเนี่ยมาการเมืองไป ทหารอเมริกาเรื่องโควิดก็ว่ากันไป อืม นะอันนั้นการเมืองแกจ๋าไปหน่อย ตำรวจความความมัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรก อืม ชอบดูรายการอาจารย์ขอบคุณมากครับ นะครับอาจารย์หน้าม้าขาประจำมาแล้วครับอืมอืม เอ่อทหารอเมริกันกับโควิด สิบเก้า ก็ไม่รู้เป็นหรือเปล่าไม่เป็นไม่รู้นะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะไม่กล้าพูดนะฮะเพราะไม่รู้ว่ามันเป็นหรือไม่เป็น นะครับก็ดูกันต่อไปครับ คดียิงตายกันในบ่อนเดี๋ยวก็เงียบไม่มีใครต้องรับผิดชอบเงียบเงียบไปคนย้ายเดี๋ยวก็กลับมาเนี่ยครับนะนะ เรื่องหวยครับอยากฟังหวยอะไรวะ ชอบอาจารย์พูดมาก ระบบราชการตกต่ำ อืม ยีฮิ้วหน่อยครับยีฮิ้วยีฮิ้วนะครับ นะครับ ตอนไปตามคดีพ่อหนูอัยการอีกคนบอกให้หนูทำหนังสือขอความเป็นธรรมเนี่ยขอความเป็นธรรมมันก็ดูดีตอนนี้ประกายเป็นช่องทางในการวิ่งเต้นล้มคดีในชั้นอัยการ นะครับ กลายเป็นว่าถ้าสามารถร้องขอความเป็นธรรมอัยการเชื่อก็สั่งไม่ฟ้องคดีก็ ไม่ไปถึงศาลจบ บางคนถามเอ๊ะอัยการมีหน้าที่ฟ้องหรือมีหน้าที่ตัดสินคดีถ้าอัยการตัดสินคดีว่าไม่ผิดแล้วสั่งไม่ฟ้อง ผู้พิพากษามีไว้ทำไมนี่บางคนก็ถามนะ นะครับเป็นคำถามที่ถามไปยังอัยการ นะครับ ประชาชนตาดำๆจะหันไปพึ่งใครโอ้คงยาก ช่อง YouTube เร็วกว่า Facebook นะครับอาจารย์อืมนะของของอาจารย์ก็มีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube นะครับอ่าตอนนี้ YouTube ก็มีคนดูอยู่ ดูพร้อมกันอยู่ สี่พันห้าร้อย Facebook มีทั้งหมด หกพันแปดร้อยห้า คน นะครับตอนนี้ก็พูดง่ายก็เพื่อไง เอ่อเจ็ดกับห้าพันก็ประมาณสักหมื่นสามคนดูอยู่ประมาณหมื่นสาม หมื่นสามพันก็ถือว่ามากพอสมควรดูพร้อมกันนะถ้าดูเสร็จแล้วเนี่ยก็แสนกว่าคนนะครับแล้วก็จายกระจายไปก็แต่ละคลิปก็เป็นล้าน ยังมี TikTok อาจารย์เดชานะครับ TikTok เดชากิติวิทยานันท์ก็ลองเข้าไปดู TikTok อาจารย์นะ TikTok อาจารย์ก็คนดูตอนนี้ก็ประมาณสักแสนคน นะทำได้เจ็ดแปดวันนะคนดูเป็นแสนนะครับ TikTok อาจารย์เดชาลองเข้าไปดูข้อกฎหมายอะไรต่างๆเยอะแยะ เสื่อมหมดทั้งอัยการทั้งตำรวจนี่ประชาชนบอกอืมนะครับ อืม อัยการสั่งไม่ฟ้องศาลเลยไม่มีงานทำ <laughs> ก็แซวแซวนะนะครับจริงๆศาลมีงานทำเยอะ อาจารย์พูดตรงประเด็น อืม ป่าแหว่งเชียงใหม่ถึงไหนแล้วเงียบไม่มีใครกล้าเสี่ยง อย่าลืมหัวเราะด้วยนะครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็เป็นคนบ้าจี้ เอฟ ซี ว่าไงก็ตามนั้นเป็นคนแบบ ตามใจ เอฟ ซี อาจารย์นะ นะครับ ค้อนแพ้กระดาษ ก็หมายถึงว่าความยุติธรรมแพ้สตังค์พูดง่าย ก็พยายามหาเงินหาทองไว้อืม อืม ประเทศกูมีกฎหมายให้อำนาจอัยการมากเกินไป หวยเกินราคากองสลากบอกว่าอะไร ตรวจสอบแล้วไม่พบการขายสลากเกินราคาเออถามว่าไปตรวจสอบที่ไหนว่ากองสลาก ก็เหมือนกับตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วทุกท้องที่ไม่มีบ่อนเหมือนกันพูดเหมือนกันตำรวจบอกทุกท้องที่ไม่มีบ่อนการพนันแต่ประชาชนบอกว่าทุกท้องที่มีบ่อนการพนัน ประชาชนรู้แต่ตำรวจไม่รู้